รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำประชาชนจิตอาสาจิตอาสาพระราชทานร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ หอพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายวุฒิพงษ์ สุภควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยมีนางสาวรังสีมา ลัทธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกวุฒิพงษ์เย็นจิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี นายทัศน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทหารตำรวจ ประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรม โดยในพิธีนายวุฒิพงษ์สุภควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่ตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชย์ตราบจนกระทั่งเสด็จสวรรคต พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ทรงพระปรีชาสามารถ พระราชนิพนธ์วรรณกรรมมากมาย จนในสมัยนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีไทย ด้วยพระปรีชาสามารถอันเปี่ยมล้น ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติประกาศให้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันศิลปินแห่งชาติ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเอกอัครศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ ผู้มีพระอัจฉริยภาพในงานศิลปะหลากหลายสาขา จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำประชาชนจิตอาสาร่วมพัฒนาพื้นที่ให้มีความสะอาดเรียบร้อย โดยมีการแบ่งพื้นที่ทำความสะอาดออกเป็นสองโซน ทั้งบริเวณด้านในหอพระประวัติ และบริเวณโดยรอบหอพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งนับว่ากิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เป็นการประสานความร่วมมือในการทำงานร่วมกันของประชาชนทุกภาคส่วน ที่จะช่วยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนัก และเห็นถึงความสำคัญในการรักษาความสะอาด สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสถานที่บริเวณดังกล่าวอีกด้วย